ฮะดีษที่ ฮาดีวะสลาซูน ฮะดีษที่ 31 Ya.
Hadi wa salasun.
เห็นไหมนะ อันฮะดีษุนฮาดีวะสลาซูน ฮะดีษที่ 31 ฮะดีษนี้รายงานอันอาบินอับบาส รายงานจากท่านอาบินอับบาสก็อย่าจริงๆก็ชื่อว่า ซะลิบนิซะดินอัสซาอิดี ชื่อว่าซะฮานและก็ลูกของซะอาด อัสซาอิดีอัสซาอิดีนี่คือสกุล สกุลก็นะ รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ กอลาซะฮาน หรืออาบินอับบาสคนเดียวกันนะ กอลานี่กอลาอาบุนอับบาสหรือว่ากอลาซะฮาน ยาอารอจุลุน ได้ ถึงมา ยานี่แปลว่าได้ถึงมาและผู้ชายคนหนึ่ง ถึงมาแค่ไหนอิลันนบีถึงมาที่นบี ยาได้มาได้ผู้ชายคนหนึ่งมากันนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีผู้ชายคนหนึ่งได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอลาผู้ชายคนนั้นพูดว่า ยารอซูลัลลอฮ์อุท่านรอซูลุลลอฮ์ ผู้ชายนี่เป็นซอฮาบะห์นบีมาหานบีแล้วก็พูดว่ายารอซูลุลลอฮ์ ดุลลานี ท่านจงชี้แนะให้กับข้าพเจ้านี่ มันมาขอร้องจากนบีว่าให้นบีชี้แนะให้กับมัน ชี้แนะเรื่องอะไรอาลาอามาลิน บนการ ปฏิบัติอามัยอิบาดัต ชี้แนะให้มันได้ทำอามัยสักอย่าง อิซาอามินตุเมื่อข้าพเจ้าได้ปฏิบัติอามัยอันนั้นนั้น เมื่อตึนในอายได้ก็อามัยได้ก็ตามใจได้ถ้าข้าพเจ้าปฏิบัติ อามัยอันนั้นนั้นอะฮับบานิลลาฮู อัลลอฮ์จะรัก เป็นอามัยที่ให้อัลลอฮ์รัก เราได้ปฏิบัติกันอามัยนั้นเลยอัลลอฮ์จะรักกับเรา วะฮับบานินนาสูและให้มนุษย์รักกัน ให้อัลลอฮ์รักและก็ให้มนุษย์รัก ทำอามัยเลย การุณาตุนช่วยแนะนำให้กับข้าพเจ้าด้วย ว่าให้ข้าพเจ้าทำอะไรอ่านอะไรว่าอะไร อามัยแบบนี้ ให้อัลลอฮ์รักและก็ให้มนุษย์รักด้วย ฟะกอลารอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลจึงกล่าวกับมันว่า อิซฮัดฟิดดุนยา ازهد في الدنيا ฟะกอลา ท่านนบีจึงกล่าวว่า ازهد في الدنيا มึงจะต้องเป็นคนสมถะในดุนยานี้นั้น อิซฮัดนี่อย่าเป็นคนละโมบเลย ให้เป็นคนพอเพียง ازهد في الدنيا จงเป็นคนสมถะเจ้านั้นในดุนยานี้ อย่าละโมบ เราทำมาหากินนี่ เอาพอดีพอดี เอาพอพอใช้ พอพอกิน ถ้าทำปานนั้นได้นั้น นะเป็นคนสมถะในดุนยานี้ ยูฮิบบุกัลลอฮุ อัลลอฮ์ก็จะรักเจ้า อัลลอฮ์ก็จะรักกับมึงแหละ วัซฮัด และก็มึงต้องเป็นคนสมถะแล้ว ฟีมาอินดันนา ในสิ่งที่นะมนุษย์ นี่สิ่งที่อยู่ในกำมือของมนุษย์ทั้งหลายนั้น เราอย่าไปละโมบของเขา จงสมถะในสิ่งที่เป็นสิทธิของมนุษย์ คือทรัพย์สมบัติของเพื่อน ทรัพย์สมบัติของมนุษย์นั้น เราอย่าไปจะละโมบของเขา ถ้ามึงทำเช่นนั้น ยูฮิบบุกันนาสู มนุษย์ก็จะรักมึง เมื่อเราไม่ละโมบกับทรัพย์สินของผู้อื่น ผู้อื่นก็จะรักกับเรา อันนี้ของหายๆ แสดงว่าให้มึงเป็นคนซาฮิด เป็นคนสมถะ เป็นคนพอเพียง อย่าไปละโมบกับเรื่องดุนยา และก็ไปอย่าละโมบกับสิ่งที่อยู่ในปกครองของผู้อื่น ฮะดีซุนฮะซันุน นี่ฮาซา ฮะดีซุนฮะซันุน นี่คือเป็นฮะดีษที่ฮัสซัน เข้าในฮะดีษที่เรียกว่าฮะดีษที่สวย รอวาฮู อิบนุมายะห์ ผู้ที่บันทึกหะดีษนี้ก็ได้แต่ท่านอิบนุมายะห์ เป็นผู้มุฮัดดิซีน นักหะดีษ อิบนุมายะห์นี้ วะกัยรู และอื่นจากอิบนุมายะห์ การรายงานหะดีษนี้เหมือนกัน ท่านอิบนุมายะห์และอื่นจากท่านอิบนุมายะห์ บิอาซานีดะฮะซะนะติน ด้วยสายรายงานที่สวย อาซานีดนี่ด้วยสายรายงานต่างๆ เป็นสายรายงานที่ฮัสซะนะห์ทั้งสิ้น สายรายงานที่สวยงามทั้งสิ้น